ได้แล้วค่ะ กราบคารวะอาจารย์หมอเขียวที่เคารพยิ่ง กราบคารวะครูและพี่น้องเจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องทุกท่านค่ะ นวลนภายุคันธพรพงษ์ชื่อทางธรรมเย็นน้อมพุทธชื่อเล่นจิ๋วเป็นจิตอาสาประจำสวนป่านาบุญสามปทุมธานีคลองหลวงคลองสาม กำลังศึกษาอริยปัญญาโทสถาบันวิชชารามและศึกษาปริญญาเอกที่คณะพุทธศาสตร์สาขาพระไตรปิฎกศึกษามหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวันนี้ขอโอกาสมารายงานค่ะสถานการณ์ที่สวนสามเมื่อวานฝนตกทั้งวันค่ะน้ำจะเจิ่งอย่างข้างหลังจิ๋วเนี่ยค่ะ ตรงนี้จะเป็นบาลายตรงที่ติดกับห้องห้องน้ำชายอะค่ะน้ำก็จะเป็นปิ่มๆอย่างนี้นะคะแต่ว่าพอถ้าเขาหยุดอย่างเมื่อวานเขาหยุดตรงช่วงเย็นเขาก็จะค่อยๆระบายไปเช้านี้ไม่เห็นมีค้างแล้วนะคะแต่ตอนนี้มืดมาอีกแล้วค่ะเมื่อกี้ฝนก็เริ่มลงเม็ดมาอีกแล้วไม่หวั่นไหวค่ะก็คิดว่ายังไงถ้าเกิดท่วมเราก็เดี๋ยวขึ้นไปที่ชั้นสองของห้องน้ำหญิงและชายได้ค่ะ นะคะเตรียมพร้อมขนพวกหนังสือค่ะพี่ปุ๊มีโทรมาเตือนเหมือนกันค่ะวันนี้คือมันจริงๆแล้วก็ฟังน้องวันเพ็ญเราก็เห็นใจจริงๆเลยนะแต่สิ่งที่เราจะยืนหยัดอยู่ได้เนี่ยอยู่ท่ามกลางหมู่มิตรดีสหายดีนั่นแหละค่ะถ้าเราเจ็บป่วยขึ้นมาก็เนี่ยค่ะมองเห็นประโยชน์แล้วเดี๋ยวมิตรดีสหายดีจะช่วยเองวันนี้ก็เกิดกิเลสแต่เช้าเลยค่ะครูเพราะว่าตั้งแต่ตีห้าก็จะมีเสียงโทรศัพท์เข้ามาเราก็ฟังการบ้านโรงเรียนของหนูตั้งแต่ตีสามสี่สิบห้าแล้วนะคะมันก็ต้องตัดรอบแบบคือกดปิดกดทิ้งไปเลยเราก็คิดว่าท่านทำไมเนี่ยไม่รู้จักเวลาโทรมาทำไม กดไปครั้งที่สองโทรมาอีกเอ้าคราวนี้แสดงว่าฟ้ามาเตือนต้องสำคัญจริงๆก็ต้องออกจากโรงเรียนของหนูแล้วก็มารับสายที่เป็นโทรศัพท์ ปรากฏว่าค่ะผู้รับใช้อีกส่วนหนึ่งโทรมาว่าเนี่ยจะต้องนำหนังสือไปให้กับงานนี้งานนี้เราก็โอ้ค่ะ กิเลสมันก็เถียงในใจแล้วทำไมเพิ่งมาบอกตอนตีห้าเนี่ยแล้ววันนี้ต้องใช้ฉุกเฉิน แต่เดี๋ยวนี้เราก็ไม่สนหมายเลยแล้วก็ค่ะขอบคุณค่ะพร้อมยินดีค่ะเดี๋ยวรอสว่างนะคะเดี๋ยวจะมาเดี๋ยวจากนั้นก็คือมีทั้งโทรศัพท์มาต่างๆนานาแต่จากสารทิศทุกที่แล้วเราก็ต้องตัดรอบออกจากโรงเรียนของหนูบ้างอย่างที่จะมาส่งโรงเรียนส่งกันบ้านเราห้องใหญ่เราก็ต้องตัดรอบออกจากโรงเรียนของหนูก่อนตอนนี้มันก็เลยเข้าใจแล้วว่าเฮ้ยถ้าเราจะต้องมาอ่านใจตัวเองแล้วก็ต้องรู้การประมาณแล้วก็สิ่งอะไรควรไม่ควรแล้วก็โอ้โหฉุกเฉินคราวนี้มาสว่างแล้ว เอ่อก็จะมีโทรศัพท์เข้ามาอีกแล้วว่าเอารถแก๊ปมาแล้วนะรถแก๊ป รุ่นพี่ยังไม่ทันไปจัดของ ก็ต้องมาฟังรุ่นพี่ก็จะเสียงดังมันมีกิเลสตัวกลัวเสียงดังท่านอ่ะมันก็เฮ้ยถ้าแกไปเสียงดังเพิ่มเดี๋ยวเสียงก็จะดังเพิ่มอีกแล้วค่ะขอบคุณค่ะได้เลยคือเราพร้อมทำที่จะเท่าที่ได้ตอนนี้ฝนก็ลงหนักแล้วนะคะไม่รู้เสียงจะเข้าป่ะแต่ว่าสุดท้ายเราก็มานั่งอ่านใจ โอ้ถ้าเราอะเอาใจที่แบบไปตามเหตุการณ์ข้างนอกเราก็จะต้องโอ้โหกังวลหวั่นไหวแล้วก็เหนื่อยตายอยู่ในศูนย์ก็มีเหนื่อยตายอีกเหมือนกันสุดเราก็เลยต้องมาอ่านใจนะเองเราจะเองจะต้องไม่เหนื่อยไม่ป่วยเองจะต้องอยู่ตรงนี้เนี่ยมีโอกาสบำเพ็ญช่วยประสานทั้งข้างนอกและข้างในแล้วรุ่นพี่เนี่ยท่านก็เหนื่อยแล้วเองต้องตอบแทนท่านจะ ท่านจะเสียงดังแค่ไหนท่านจะหน้างอยอะไร เองนั่นแหละที่ต้องเคยทำมาเมื่อมัน เข้าใจเรื่องของกรรมเราก็อ๋อค่ะค่ะค่ะชดใช้วิบากไปแล้วก็ต้องยินดีเต็มใจแล้วเราก็อ๋อเราก็ยิ้มได้มันแต่ก่อนเนี่ยมันจะไม่ไหวแล้วตอบโต้แล้วก็ต้องกลับมาหันหันกลับมาที่ตัวเราเองเนี่ยค่ะคุณรู้ตอนนี้กำลังไม่ตกค่ะพร้อมสู้อุปสรรค ช่วยทุกสถานการณ์ค่ะฝนลงหนักแล้วนะคะก็ประมาณนี้ค่ะขอส่งการบ้านที่จะเปิดเผยกิเลสของตัวเองที่มันมาทุกๆนาทีทุกวินาทีเลยค่ะขอเอาได้สุขในทุกสถานการณ์และเก็บประโยชน์ให้ได้เลยค่ะขอบพระคุณค่ะคุณรู้ประมาณนี้ค่ะ
โมทนาค่ะพี่จิ๋ว เขาบอกว่ามาเราเห็นเธอแล้ว เขามาเร็วนะคะเขาเขาก็มาเร็ว แต่ว่าถ้าเรารู้ทันเขาก็ไปเร็วไงคะแสดงว่านี่เราก็เจริญขึ้นไง เพราะว่าเราเห็นแล้วเราจัดการเขาได้เร็วขึ้น เราก็จะเชี่ยวชาญขึ้นเรื่อยๆเป็นพหูสูตรไปเรื่อยๆค่ะ เพิ่มระดับความเข้มข้นของการเป็นพหูสูตรจากโจทย์เหล่านี้ค่ะ ค่ะ แล้วก็ขอบคุณที่เขามาแสดงตัวให้เราเห็นนะ เราจะได้รู้ว่าเธอยังมีอยู่ เดี๋ยวเราก็จัดการกันไปเป็นลำดับลำดับไป เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะคะ เห็นกิเลสได้เนี่ย เพราะว่า บางทีบางคนเนี่ย ท่านไม่เห็นนะ แปลว่าเนี่ย หรือเราเปรียบเทียบเรากับอดีต เมื่อก่อนมันก็มีอยู่แต่มันไม่เห็น หรือเห็นช้าใช่ไหมคะ
ช้าค่ะแค้นฝังแค้นฝังหุ่นด้วยบางทีไม่พูดด้วยเป็นอาทิตย์ก็มีนะคะคุณรู้
เห็นช้า ค่ะ ใช่ แต่ตอนนี้เออ มันมา มันมา มันมีความเร็ว ในการที่เราจะจัดการกับเขา มันมีข้อหนึ่งที่ที่ทำไมได้เร็ว เพราะว่าเราสลายเข้ามาเป็นลำดับลำดับแล้ว มันลดขนาดลงแล้วด้วยนะคะ พอมาซ้ำมันก็เลยทำให้เราจัดการได้เร็ว เขาไม่แรงมากหรอก น้ำหนักเขาไม่ได้แรงเท่าเดิมแล้ว เราก็ถึงได้ขอบคุณเขาได้ว่ามาให้เราได้ทดสอบนะ มาให้เราทำแบบฝึกหัด มาทำให้โจทย์เรื่องนี้เนี่ยเรารู้แล้วตอนนี้เราเห็นโจทย์นี้แล้วเราทำได้ง่ายขึ้นต่อมามันก็จะ แสดงตัวขึ้นมาแล้วมันก็จะร่วงไป นะคะ
ใช่ค่ะ
เป็นนิสรณประหารไงคะ
<chuckles>
ที่เป็นนิสรณประหารมาแล้วก็ร่วงไปเลยค่ะ
ดีค่ะ ค่ะแล้วก็จะมีโจทย์มีโจทย์ฉุกเฉินมาอยู่เรื่อยๆอย่างนี้รู้สึกว่าถ้าเป็นแต่ก่อนมันก็จะบ่นมันจะท้อแต่เดี๋ยวนี้โอ้ยสนุกค่ะพร้อมรับโจทย์ค่ะแล้วก็เพราะเราตั้งอันนี้ไงก็เองจะยินดีได้กับทุกสถานการณ์ไงมีมายแบบนี้ค่ะดีค่ะได้เลยค่ะพร้อมค่ะ
ค่ะอนุโมทนา <chuckles> ค่ะ ค่ะ อนุโมทนาค่ะ พวกเราสนุกเนาะสนุกได้กับทุกอย่างเลย ค่ะเป็นเรื่องที่อ่า ทำให้เราได้โอ้โหได้ฝึกฝนนะคะได้ฝึกฝนแต่ท่านอื่นๆก็จะมีสถานการณ์แบบนี้เหมือนพี่จิ๋วนะคะเหมือนกันนั่นแหละมาไปเพราะกิเลสมันก็เหมือนกันนะ <chuckles> มันเหมือนกันหันซ้ายก็เจอหันขวาก็เจอได้เหมือนกันแต่ถ้าเราอ่ะเราตั้งตั้งสู้อยู่แล้วแล้วเราก็พร้อมที่จะฝึกนะคะเรายินดีที่จะรับเขาและยินดีที่จะประเมินว่าเอ๊ะเราสามารถมีความสุขใจได้ในความไม่ได้ดั่งใจนั้นไหม นี่เป็นเรื่องที่ถือว่าตอนนี้เรากำลัง มีลงสนามกันนะคะกำลังรบอยู่ค่ะเราเป็นนักรบนะคะ เรามาไปที่ศรีสะเกษนะคะอาอรไทยมารออยู่ค่ะ เชิญอาอรไทยค่ะ